3 2 เจริญธรรมค่ะ
เออทำค่ะ
วันนี้กลับมาพบกับเราสองคนนะคะ ยิ่งฟ้าไกล้รุ่งค่ะ
ค่ะเมจิใจน้ำฟ้าค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนนะคะ อยู่ที่ร้าน
ร้านเครื่องนอนค่ะพี่ยิ่ง
ร้านเครื่องนอนนี้นะคะ ก็เป็นของทีมงานศรีสะอโศกนะคะ ได้นำเครื่องนอนต่างๆนะคะ มาจัดจำหน่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องในงานตลาดอริยะครั้งที่ 45 ส่วนร้านค้าแห่งนี้นะคะ จะมีสินค้าอะไรบ้างเดี๋ยวให้น้องเมจิช่วยแนะนำให้กับท่านผู้ชมเลยค่ะ
ค่ะก็ที่เราเห็นข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็นเสื่อรองคานค่ะพี่ยิ่งก็จะ
หรือว่าเสื่อโฟมนั่นเอง
อืมค่ะแล้วก็
ค่ะ
จะมีเครื่องจะมีที่นอนนะคะก็จะเป็นที่นอนปิกนิกค่ะพี่ยิ่งไม่ว่าจะมี4 ฟุต5 ฟุตแล้วก็6 ฟุตค่ะพี่ยิ่ง
ค่ะก็จะเห็นว่าเราก็พยายามอำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่มาร่วมงานตลาดอริยะเสือรองคาเนี่ยเราทำเตรียมงานกันตั้งแต่ก่อนงานเนาะมาช่วยกันม้วนมัดอะไรให้เรียบร้อยเพราะว่าทุกปีเนี่ยพ่อแม่พี่น้องจะแบบโอ้โหหอบกันไปใหญ่นะคะส่วนที่นอนปิกนิกนะคะ นอกจากจะ มีหลากหลายฟุตให้เลือกแล้ว มีหลายลายด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะอุ้ยนี่ลายกำลังฮิตเลยค่ะลายอะไรคะน้องหมูเด้ง
ใช่ค่ะกับลาบูบูค่ะ
ลาบูบู
ค่ะ
นะคะก็เรียกว่านำสินค้าเนี่ยมาเพื่อที่จะให้เพียงพอต่อความต้องการให้กับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็คำนึงนะคะถึงคนหลากหลายวัยเลยไม่ว่าจะวัยผู้ใหญ่ วัยรุ่นหรือว่าวัยเด็ก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเลือกที่ชอบได้เลย
ใช่แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือเป็นสินค้าราคาถูกใช่ไหมคะพี่ยิ่งเป็นสินค้าที่
ค่ะ
พี่น้องประชาชนสามารถจับต้องได้ค่ะที่ราคาไม่สูงมากค่ะ
ค่ะเรามีการแสดงป้ายราคาชัดเจนนะคะว่าทุนเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่กำไรระยะเท่าไหร่นะคะนอกจากที่นอนปิกนิกแล้วมีอะไรต่อนะคะ
ค่ะ มีทั้งหมอนแล้วก็หมอนข้างค่ะพี่ยิ่งก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของพี่น้องเหมือนกันนะคะ
ค่ะก็มีที่นอน 6 ฟุตนะคะราคาทุนอยู่ที่ 345 บาทค่ะอยู่ที่ 325 บาทค่ะก็ขาดทุนให้เห็นชัดๆเลยนะคะว่ากำไรระยะเท่าไหร่เราก็เรียกว่าขายสินค้ากันอย่างจริงใจเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ที่เห็นเป็นในขณะนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศที่พ่อแม่พี่น้องมาจับจ่ายซื้อของแล้วก็เลือกสินค้าหรือว่าเลือกลายที่ตัวเองสนใจค่ะก็ ในวันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่อีกวันหนึ่งก็ยังคึกคักนะคะพี่ยิ่งจริงๆแล้วถ้าเราสนใจงานตลาดอริยะสามารถมาได้ที่ไหนคะพี่ยิ่ง
มาที่ราชธานีอโศกนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ หรือว่าถ้าท่านใดเนี่ยไม่รู้ว่าราชธานีอโศกมายังไง ก็อาจจะมาบ้านราชเมืองเรือนะคะ ปักหมุดได้เลย GPS นะคะ เราก็มีหลากหลายชื่อนะมีทั้งราชธานีอโศกบ้านราชเมืองเรือค่ะ หรือว่าที่เด็กๆเขาชอบมาเล่นน้ำตกนั่นแหละค่ะ นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
อืม
ที่ทางเพจอุบลราชธานีก็แนะนำด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะ
ก็พี่ยิ่งคะหนูสนใจหนูอยากรู้ค่ะว่าทำไมเราถึง มาจัดงานตลาดอริยะได้คะที่สินค้าราคาถูกขนาดเนี้ยค่ะพี่ยิ่งมันเกิดจากอะไรคะพี่ยิ่ง
ค่ะก็เกิดจากที่หลวงปู่สมณโพธิรักษ์นะคะได้นำพาหมู่กลุ่มชาวอโศกนะคะให้มาลดละเสียสละกล้าจนเรียกว่าสิ่งที่พวกเราทำแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราเป็นเศรษฐีนะคะไม่ได้ว่าเป็นเจ้าสัวเป็นมหาเศรษฐีแต่เพราะว่าเราเป็นคนจนมหัศจรรย์ก็คือว่าเราเนี่ยกินน้อยใช้น้อยเป็นผู้ที่มีวรรณะเก้าแล้วก็ส่วนเหลือเราก็สามารถที่จะเสียสละแบ่งปันคืนกำไรให้สู่กับสังคมได้ค่ะ
อืม ค่ะ
ไปสัมภาษณ์
นี่ ค่ะเดี๋ยวก็เราจะไปพูดคุยกับพี่น้องที่มาจับจ่ายซื้อของกันนะคะ เอาทางไหนดีคะพี่ยิ่ง
อ่ะไปเลยไปเลย
ค่ะ เจริญธรรมค่ะเป็นยังไงบ้างคะขอพูดคุยด้วยสะดวกไหมคะค่ะเป็นยังไงบ้างคะมางานตลาดอริยะในครั้งนี้
ขอพูดคุยด้วยหน่อย
ตื่นเต้นค่ะ
ค่ะแล้วมารอบนี้ได้ของอะไรกลับบ้านไปแล้วบ้างคะ
อ๋อ
ยังไม่ได้เลยค่ะเพิ่งมา
อ๋อ
อ๋อ
เราตั้งใจจะมาซื้ออะไรคะในงานนี้
ตั้งใจจะมาซื้อที่นอนค่ะ
อ๋อแล้วน้องมากับใครคะ
มากับคุณแม่กับคุณพ่อ
อ๋อมางานตลาดอาริยะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ครั้งที่สองแล้วค่ะ
อ๋อครั้งที่สองแล้วรอบที่แล้วมาตอนปีไหนคะ
ใช่ค่ะ
ปีที่แล้วหรือเปล่า
<chuckles> ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอ๋อปีนี้เป็นยังไงเห็นมาที่ร้านที่นอนเป็นที่แรกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่ายังไงคะได้ตั้งใจจะมาซื้ออะไรบ้างเล็งที่นอนไว้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ก็มีอะไรถูกใจบ้างไหมคะ
มีที่นอนแล้วก็หมอนค่ะ นี่
ถ้าเทียบกับข้างนอกกับที่เราจะซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่นอนอะไรต่างๆอะกลับมาที่นี่เนี่ยเป็นยังไงคะความแตกต่าง
ราคาค่ะ ราคาถูกกว่า
ราคาถูกกว่าเนาะคุณภาพเป็นไงคะ
ค่ะ ดีค่ะ
คุณภาพดีค่ะโอเคขอให้ซื้อสินค้าอย่างมีความสุขนะคะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ ค่ะก็จะเห็นนะคะว่าตลาดอาริยะของเราเนี่ยมีผู้คนหลากหลายวัยหรือว่ามากันเป็นครอบครัวเข้ากับเทศกาลสงกรานต์ซึ่งเป็นวันครอบครัวหรือว่าวันปีใหม่ไทยนะคะพ่อแม่พี่น้องพาลูกพาหลานเนี่ยมาเที่ยวในดินแดนพุทธมาจับจ่ายซื้อสินค้าราคาถูกนะคะนอกจากนั้นก็จะได้สัมผัสบรรยากาศที่สัปปายะของราชธานีอโศกด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ